สวัสดีครับ พบกับผมเคนนครินทร์ วรรณกิจไพบูลย์และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์
สวัสดีครับเคน
มาพบกับคุณผู้ชมทางช่อง 7HD นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับรายการเงินทองของจริงกับรายการที่จะมาพูดถึงวิธีที่ใช้ได้จริงในการแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองครับโค้ชครับ
ครับ
ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่ารายการเราเนี่ยมันเหมือนเกม challenge อะไรสักอย่าง เหมือนชอบโยนโจทย์มาให้เราเนี่ยได้แก้
ครับ
puzzle
อ่า
ให้เราได้ต่อจิ๊กซอว์
ครับผม
เพราะว่าคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านน่าสนใจทุกคำถาม
ครับ
วันนี้เป็นคำถามเรื่องการเก็บเงิน
อ่า
ซื้อรถ
เยี่ยม
ภายในปีเดียว
โอ้ <laughs> กินข้าวบ้างนะ <laughs> อยากจะเตือนอันดับแรกคือกินข้าวบ้างนะ
อาจจะรีบใช้
อาจจะรีบใช้นะฮะไม่แน่ใจว่าเก็บเงินเพื่อซื้อทั้งคันหรือบางคนอาจจะเก็บเพื่อดาวบางคนอยากจะดาวเยอะๆจะได้ผ่อนน้อยแล้วก็ไม่เดือดร้อนเกินไปนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของการเก็บเงินเพื่อเป้าหมายระยะสั้นเขาใช้คำนี้ยกตัวอย่างเช่นแต่งงาน
อืม
ซื้อบ้านซื้อรถเรียนต่อนะฮะท่องเที่ยวต่างประเทศหรือบางคนอาจจะหมายถึงเก็บเงินไว้ให้ลูกเนี่ยนะครับโดยปกติเขาแบ่งอย่างนี้เคนเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นระยะเวลา
ครับ
1-3 ปีเก็บเงินเพื่อที่เดี๋ยวจะใช้มันเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไรก็ไม่รู้ภายใน 1-3 ปีเราเรียกว่าระยะสั้น
อ๋อ
นะครับถ้า 3 ขึ้นไปไปจนถึง 7 ปีนะครับก็ถือว่าเป็นระยะปานกลาง
ครับ
นะครับแล้วก็สุดท้าย 7 ปีขึ้นไปหรือบางที่อาจจะมอง 10 ปีขึ้นไปอันนี้คือเป็นระยะยาวเอามาพูดถึงเคสนี้ก่อน
อันนี้ถือได้ว่าระยะสั้นมาก
นะครับ สั้นมากคือสั้นเขา3 ปีนี่ก็ยังเหลืออุตส่าห์บีบเหลือปีเดียว
แล้วเป็นของใหญ่ด้วย
เป็นของใหญ่ด้วย
แต่ว่าก็แสดงว่าเขาคงต้องการมันจริงๆครับ
ครับและดูมีความมุ่งมั่น นะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการเก็บเงิน
อืม
นะครับแล้วก็ใช้คำนี้สินทรัพย์ที่เราพอจะวางเงินเก็บเงินออมของเราได้เนี่ยก็ควรจะเป็นสินทรัพย์ที่1สามารถเบิกถอนได้เมื่อมีความจำเป็นต้องการใช้นะครับแน่นอนคุณจะไปเก็บเงินซื้อรถภายใน1ปีแล้วเก็บไว้ในประกันเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นมันเบิกถอนไม่ได้ในช่วงเวลาที่เราต้องการใช้2 ก็คือต้องมีมูลค่าที่ไม่ผันผวน
อืม ครับ
นะฮะ1ปีเราอยากจะเก็บเงินซื้อนี่ถือว่าสั้นดังนั้นเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยก็ไม่ควรจะเป็นพวกหุ้นคริปโตอะไรเงี้ยไม่ได้
แต่คริปโตมันก็เทรดกัน24ชั่วโมงนะสั้นดีนะฮะ
สั้นสั้นมากเลย มาสักเดือน8รถเราอาจจะเหลือแค่ล้อ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวัง
ฮะฮะ
เงินฝากได้ไหมได้
อืม
นะครับจะเป็นเงินฝากออมทรัพย์ฝากประจำ1ปีก็ได้อาจจะเป็นเงินฝากสหกรณ์
อืมก็ได้เหมือนกัน
ในบางองค์กรมีสหกรณ์ออมทรัพย์ดอกเบี้ยก็จะสูงขึ้นมาหน่อยใช้สลากก็ได้สลากออมทรัพย์นะฮะ ระยะเวลา1ปีเขาก็มีเฮ้ยไม่แน่นะเกิดโชคดีขึ้นมา
ครับ ถูกขึ้นมา
กลางปีได้รถก่อนเลยนะ แล้วก็เงินต้นมันไม่หาย
จริง
นะครับเอาย้ำนะว่าสลากดิจิตอลนะไม่ใช่สลากกินแบ่งนะฮะ
ครับ ครับครับครับ
สลากกินแบ่งนี้เดี๋ยวไม่ได้ลดนะฮะกองทุนรวมพอได้บ้างแต่ต้องเป็นกลุ่มที่มีความมั่นคงนะครับอย่างเช่นกองทุนตลาดเงิน
ครับ อืม
นะกองทุนตราสารหนี้ที่เขาลงทุนในพันธบัตร
ครับ
หรือลงทุนในหุ้นกู้กลุ่มนี้เนี่ยพอไหวพอได้
คืออย่างน้อยเนี่ยเอาเงินไปวางในที่ที่มันไม่ผันผวนมากนัก
ไม่ผันผวนมากนัก
ให้ผลตอบแทนที่อาจจะมากกว่าในแง่ของตัวดอกเบี้ยทั่วๆไป
ครับ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยนะครับที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ผลตอบแทนไม่ได้สูง
ครับ
นะบางคนบอกไม่สูงคือไม่ซิ่งเลย
<laughs>
<laughs> นะครับแต่ว่าด้วยเป้าหมายเราสั้นมากเขาใช้คำนี้เป้าหมายเราเนี่ยรับความเสี่ยงไม่ได้
ครับ อ๋อจริงพอมันสั้นมากถือว่ารับความเสี่ยงไม่ได้
เพราะฉะนั้นมันก็ควรจะใช้อยู่ในที่ที่ว่าเอาละเงินเราไม่หายเงินเราอยู่แน่ๆแล้วก็อาจจะต้องใช้เรื่องของการออมนะครับการประหยัดเยอะสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าไอ้การออมการประหยัดเนี่ยเราคุมได้นะครับในขณะที่เราบอกว่าถ้างั้นแหมทำไมมันจะเสี่ยงไม่ได้ใส่น้อยลงหน่อยได้ไหมแล้วก็ไปลุ้นกับหุ้นไปลุ้นกับคริปโตอันนั้นอ่ะมีความผันผวนซึ่งเราควบคุมไม่ได้
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
และมันอาจจะเป็นอันตรายกับเป้าหมายเรามากกว่า
ครับเมื่อกี้โค้ชพูดถึงเรื่องการออม
นะครับ ครับ
เพิ่มขึ้นหรือว่าการหารายได้เพิ่มขึ้นให้ทันใน1ปีอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งใช่ไหมครับโค้ชมีคำแนะนำไหมครับ
ก็สามารถทำได้นะครับบางคนก็อาจจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายประหยัดค่าใช้จ่าย
อืม
นะฮะบางคนก็อาจจะเอาของที่ใช้ในบ้าน
ครับ
นะฮะที่เรา ซื้อมานะครับตอนนั้นแบบเผลออยากได้แล้วไม่ค่อยได้ใช้ก็เอาทยอยขายบ้างแล้วเปลี่ยนไปเป็นเงินสด
ครับ จริงๆเราก็ลืมคิดเรื่องนี้เนาะที่ขายสินทรัพย์ในบ้านหรือของใช้เครื่องใช้ต่าง
มีบางคนไปซื้อของนะเจอแล้วชอบนะซื้อกลับมาปุ๊บเนี่ยเขามีวิธีเช็คนะว่าเรา ซื้อมาเพราะว่าความตื่นตระหนกอยากจะได้นะครับหรือว่าเราอยากได้มันจริงๆเขาบอกให้สังเกตซื้อปุ๊บกลับมาขับรถกลับมาบ้านปุ๊บแล้ววางมันแล้วไม่เปิดทันที
ๆฮะ อืม อืม
ก็แสดงว่าอารมณ์ต่อสู้เมื่อกี้มันมา
ครับครับครับ
<laughs> ก็เลยซื้อเข้ามา
แต่มันจะมีอีกแบบซื้อมาปุ๊บเครื่องเล่นเกม
ครับ
PlayStation อย่างดีเลย
ครับผม
ซื้อมาปุ๊บเก็บไว้ในตู้ก่อน เดี๋ยวภรรยามาเห็นยุ่งเลย
แล้วเขาหยิบมาวางเนียนๆของมันมีมานานแล้ว
<laughs> เข้าไปนะอันนี้คนละแบบนี่คนละแบบ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็สามารถแปลงเป็นเงินได้นะครับและอีกอันนึงก็คือพวกทำอาชีพเสริมต่างๆตัวช่วยได้เหมือนกันแล้วก็เป็นตัวเร่งนะครับทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้โดยเฉพาะเป้าหมายที่มีระยะเวลาสั้นๆแบบการซื้อรถแบบนี้นะครับ
ครับ โดยสรุปครับโค้ชให้คำแนะนำนิดหนึ่งครับเป้าหมายระยะสั้น
เป้าหมายระยะสั้นนะครับคือเป้าหมายที่เรามีความต้องการจะนำเงินไปใช้นะครับในระยะเวลา 1-3 ปี ซึ่งเป้าหมายแบบนี้เนี่ยมันรับความเสี่ยงไม่ได้ดังนั้นจะเน้นไปที่การเก็บการออมเงินในปริมาณมากๆเครื่องไม้เครื่องมือที่จะเหมาะสมกับการเก็บเงินตรงนี้เนี่ยก็ต้องเป็นตัวที่มีสภาพคล่องก็คือแปลงเป็นเงินสดได้เร็วแล้ว2ก็ต้องควบคู่กันด้วยฮะแปลงได้เร็วแล้วก็มูลค่าก็ต้องไม่ผันผวนด้วยอย่างที่บอกไปครับเงินสดเงินฝากสหกรณ์สลากออมทรัพย์ต่างๆนะครับกองทุนรวมตลาดเงินกองทุนรวมตราสารหนี้สามารถทำได้แล้วก็เป็นตัวช่วยทำให้เราถึงเป้าหมายได้ในระยะเวลาสั้นนะครับ
ใช่ครับเป็นกำลังใจให้เขานะครับสามารถเก็บเงินได้ดาวได้รถนะครับวันนี้ขอบคุณโค้ชหนุ่มมากนะครับ
ครับผม
ช่วงต่อไปครับพบกับคุณทินโชคกมลกิจครับกับข่าวเศรษฐกิจในแง่มุมเรื่องเงินเงินทองทองครับ
สวัสดีครับนี่คือช่วงที่ 2 ของเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจนะครับวันนี้ผมอยากจะสื่อสารถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะรายใหม่ๆในยุคใหม่ๆแบบนี้นะครับเคยได้ยินใช่ไหมฮะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรอันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าสิ่งที่เขาทำมาเพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะเก็บข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับเกษตรกรทั่วประเทศนะฮะเพื่อที่จะวางนโยบายกำหนดนโยบายต่างๆการสนับสนุนต่างๆให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับและเมื่อคุณลงทะเบียนเป็นเกษตรกรแล้วนะครับสิ่งที่คุณจะได้รับคือความช่วยเหลือต่างๆการสนับสนุนต่างๆจากภาครัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพยกตัวอย่างเช่นภัยพิบัติถ้าคุณไปเจอภัยพิบัติแล้วนะฮะเกษตรของคุณเนี่ยไปหมดเลยเนี่ยคุณก็จะได้รับการเยียวยาจากภาครัฐอย่างทันท่วงทีนะครับในอดีตนะฮะการลงทะเบียนเป็นเกษตรกรเนี่ยจะต้องไปทำที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับแต่ยุคสมัยนี้รวดเร็วทันใจชี้ช่องให้เลยนะครับสำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่ลงทะเบียนผ่านออนไลน์ได้นะครับก็คือผ่าน e-form ครับเข้าไปที่เว็บไซต์ efarmer.doae.go.th นะครับไปกรอกรายละเอียดต่างๆปั๊บภายในระยะเวลา 5 วันฮะเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบข้อมูลต่างๆแค่นี้เองครับคุณก็สามารถที่จะลงทะเบียนเป็นเกษตรกรได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วท่านใดอยากจะมีข้อมูลเพิ่มเติมอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็โทรไปที่สายด่วน 1170 นะครับ 1170 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับคุณยังสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชัน Farmbook ได้อย่างต่อเนื่องเลยครับทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจกลับมาพบกับผมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:05 น.ทางช่อง 7 HD สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ